อืม ทำกันถึงไหนแล้วเนี่ย
เสร็จยัง
ยังที่ให้หว่านปุ๋ยเนี่ย
อู้กันนะดิพวกนี้
โอ้
ถึงเวลารีวิวก็ไปยืนอู้กัน
เออคนเหนือใช่ไหม
นะแทนที่มันจะเสร็จเสร็จใช่ไหม
ใช่
มันก็ไม่เสร็จ
นานแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ยเป็นเป็นผมนี่ผมก็ไม่ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะนี่เองเนาะ
ไม่ต้องเอาไว้แล้วในช่องเนี้ย
เออ อู้อะไรเห็นไหม
เออ
แป๊บเดียวกันเนี่ยผมเพอไม่ได้อะ
เผลอเป็นแวบ
ต้องเดินมาตามมาดิ
อ่า
นะมีทำอยู่กี่คนแล้วนะ
ไม่กี่คน
ตั้งแต่กินแรงเนาะพวกนี้เนาะ
เออเหอ
นี่ดูดิดูดิ เห็นไหมเฮ้ยแต่เขาก็ทำกันนะที่อื่นที่พูดเนี่ยลุงแกก็แบกอะไรของแกเห็นไหม
ทำ อ่า
อ้าวแล้วที่อื่นที่ว่าว่าใครนะ
ว่าตัวเองนี่เนี่ย
เอ้า โอ้ย ผมเดินมาตามตั้งนานแล้ว
หมดแต่ดู หมดแต่ดูเขาเพลินเนี่ย
เขาทำอะไรกัน
ทำข้าวโพด
ไหนไหนดูดิ
นี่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  กำลัง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วดูดูให้จบก่อนว่าจะมีเรื่องปรึกษาเท่าไหร่ดิ
อ้าวเรื่องอะไรอ่ะ อ๋อนี่ขึงลวดด้วยกันกันไก่กันอะไรลง
ลุง กันแมวเข้าเปล่า
อ่า
เนี่ยนี่มีมีลวดนะเนี่ย
อ่า
พอกันอะไรออกก็ไม่รู้นะ
ใช่
มีเรื่องปรึกษาดิ
เรื่องอะไรเรื่องอะไรบอกมา
ลุงพลนะดิให้ผมมาช่วยหาที่ให้
อ้าวไอ้ไอ้พ้นไอ้ตรง คันคลองนะ
ใช่ให้หาที่ให้แต่เดี๋ยวผมเครียดเดี๋ยวเดี๋ยวเขาปรึกษาที่อื่นแล้วกัน
ได้ได้
เดี๋ยวดูเรื่องใครเครียดดูหน่อย
อ่ะดูเนี่ยข้าวโพดครับเป็นไง
อัน อันนี้ก็ทำอะไร
ข้าวโพด
ข้าวโพด
โพดเมล็ดพันธุ์ที่บริษัท อ่ะแห่งหนึ่งอ่ะเขามาให้ปลูก เขาคือเขาประกันราคารับซื้อเลยไง
อ๋อ โอ้เฮ้ยมันก็สวยที่หนึ่งนะเฮ้ยมองไกลๆในภูเขาป่ะนะ
อ่า นู่นน่ะนู่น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 
โอ้ไหนไหนดูดิดูดิ
อันนู้นไม่เขตการเลยนะ
อ่ามีภูเขาด้วยเฮ้ยอันนี้อยู่บ้านอย่างนี้มีความสุขนะอยู่บ้านอยู่ท่ามกลางไร่อะไรนะไร่ข้าวโพด
อ่า ข้าวโพด
ไร่สวนไร่อะไรเงี้ยนะ
อ่าแล้วก็เสียงนกเสียงอะไรร้องแก๊กแก๊กแก๊กนะ
อ่าทำอยู่กับธรรมชาติ
อ่า ใช่
อ่าแล้วอยู่อะไรอยู่ติดถนนด้วย
อ่า
โอ้ยมันก็เหมือนเหมือนคล้ายๆกับแปลงที่ลุงพลให้ผมหาได้ที่เนี่ย
อ๋อมีมีมีอยู่แปลงหนึ่ง
เอ้าแต่ที่ถึงรู้แล้วเหรอว่าลุงพลให้หายังไง
เขาบอกเอางบ ไม่เกินสองล้านนะที่สักสามไร่
ไม่เกินสองล้านเขาเขามีโจทย์อย่างนี้ขึ้นมาดีกว่าที่
เออ
ขึ้นมาข้างบนเถอะ โอ้ยแถวนี้หมู่บ้านเยอะนะเนี่ย
เยอะเยอะ
อย่างนี้ลุงพลเขาให้ผมช่วยหาเขาให้หาที่ติดถนนลาดยางด้วยนะโจทย์เขานี่ผมก็ปวดหัวเลยติดลาดยางมีหมู่บ้าน
อืม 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 อ่า
น้ำพร้อมไฟพร้อม
อ่ะนี่
อินเทอร์เน็ตต้องมีอีก
นี่ไง
อ่าแล้วเขาจะไว้ขายของ
เอ้า แปลงนี้เหมาะเลย
เอ้า
เมื่อเช้านี่มีคนมาบอก
มีมีมีด้วยเหรอ
มีเมื่อเช้ามีคนมาบอกผมเนี่ย
ที่ไหน
นี่ไงนี่ไง
จังหวัดอะไรอะ
อันนี้อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี
โอ้ยต้องขับรถไปดูอีกเหรอเนี่ย
โอ้ยเดินไปก็ได้นี่อยู่ตรงนี้เอง
เอ้า มีด้วยเอาเดี๋ยวลองพาไปแนะนำหน่อยดิเขาจะซื้อขายของไงให้ลูกเขาขายของ
มี เออ อ่า
แล้วรถแถวนี้มันจะมีผ่านไหมเนี่ยที่อึง
อ่ะลองไปยืนกลางถนนดูเถอะไม่เกินไม่เกินห้านาทีอะ
เอามีด้วย โอ้ผมขอเขาไว้นี่ถ้าเกิด ลุงพลเนี่ยหาที่ได้นะที่อึงเขาจะเลี้ยงมาม่าห่อหนึ่ง
อ่า อ่ามาม่าครับมาม่าผู้ชาย
ใช่ใช่
อ่า
มาฮะมาม่าผู้ชาย
อ่าครับไง
อ๋อแล้วมาผู้หญิงล่ะ
มาม่าค่ะ
อ๋อ เอางั้นผมกินมาม่าครับแล้วกัน
เออ
แล้วแถวนี้มันมีรถผ่านบ้างไหมล่ะ
อ่ะนี่นี่เอาดิเอาดิลองออกไปดิ
มีด้วยเหรอ
รถพ่วงด้วย
ไหนล่ะไม่เห็นมีสักคันหนึ่ง
อ่า
โอ้ พ่วงเลยเหรอ
พ่วงอ่า
โอ้โหมาทีนึงคุ้มเลย
คุ้มดิ
เดี๋ยวมันมีหมู่บ้านไหมที่ดึง
เนี่ยดูบ้านนี้ก็อยู่แต่เขาไปทำงาน
อ๋อเขาไปทำงาน
อ่าโน่น
อันนี้อยู่ตำบลอะไรนะไออำเภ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 ออะไรนะ
อำเภออู่ทอง
อู่ทองสุพรรณบุรี
อ่า สุพรรณบุรี
ลุงพลเขาบอกว่าไม่ให้ไกลจากกรุงเทพไม่เกินร้อยยี่สิบกิโลดิ
อ้าวนี่แหละร้อยสิบกว่าๆหน่อยนึง
เอ้าพอดีเลยเอาไปไปไปเลยไปดูที่ที่อื่น
เออ
เดี๋ยวได้มาม่านี่แบ่งกันคนละครึ่งครึ่งห่อครึ่งครึ่งครึ่งเขาอะไรครึ่งแก้วใช่ไหม
อ่า อ่า
ไหนมันอยู่ตรงไหนไหน
แล้วไอ้พลไอ้พลมันมันปั้นงานเสร็จยังอ่ะ
ยังดิ
อ้าว
มัวไปอะไรก็ไม่รู้ดิเขาให้ปั้นงานเนี่ยเนี่ยมันมัวไปเถถลาย
โอ้ อ่า
แล้วเขาก็วานให้ผมมาช่วยหาตอนนี้ไปกับไอ้ตั้มมั้ง
อ่ะ
หลานเขาหลานเขา
ไอ้ตั้มลูกครูครูใหญ่ไอ้นั่นนะ
ใช่ใช่หลานเขา
อ๋อ
ไปไปทั่วเลยผมก็บอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยว จะดูให้เขาก็ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อ่ะคงจะหลายวันนะดิ
หลายวันหลายวัน
อ่า
อ่ะผมก็เลยรับขาอาสามาดูให้ไง
อ่านี่ไงนี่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 ถึงแล้วเนี่ยถึงแล้วเนี่ยเห็นธงป่ะ
ไหนแบงค์ไหน
เออ
ธงมันคืออะไรธง
เขาเจ้าของที่เขาปักเขตให้รู้ว่านี่
อ๋อ
แปลงนี้ฉันก็มีให้ดูนะ
ไหนมันเป็นยังไงเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะได้เอาเรื่องเนี่ยไปฟ้าอ่าบอกเขา
นี่ อ่ะนี่
อย่างอย่างผมเอาเรื่องนี่ที่ถึงถามให้ความรู้นิดนึงอย่างเขาฝากผมมาหาเนี่ย
อืม
พอผมได้เรื่องได้เราเนี่ยผมก็เอาเรื่องไปเล่าให้เขาฟัง
อ่ะ
เอาแล้วมันมีบางคนบอกว่าคาบข่าวไปให้เขาฟังนี่มันคืออะไร
มันนั่นคือในเรื่องที่ไม่ค่อยดีหรืออะไรเงี้ยคือ
อ๋อ
อันนี้ไปคุยกับนู้นอันนู้นแบบว่าเหมือนนินทาเข้าไปในตัวเนี่ย
อ๋อเอาเขาเขามาคาบข่าวดิคนนึกว่าคล้ายๆแบบ
นกเหรอ
นกนกเออนกนกเพนกวินอะไรเงี้ยผมเอองงไปหมดเลยตกลงว่าเราไม่ได้คาบข่าวเรา
อ่าเราเอาสาระ
เอาเรื่องไปเล่าต่อ
อ่าสาระดีๆไปเล่าให้เขาฟังว่าเขาต้องการแบบนี้เราก็มี
อ๋อ อ่าไหนลองที่ลองที่ที่อื่นมันอยู่ตรงไหน
อ่า อ่ะมาทางนี้เดี๋ยวจะ ดูรถด้วย
รถจริงๆมันเยอะปะเนี่ยเส้นเนี้ย
เยอะที่เดี๋ยวตอนนี้มันเที่ยงแล้วเนี่ย
โอ้เออบอกเขาอีกเขาบอกผมมาอีกเรื่องนึง
อ่ะ
อยากได้มีที่มีวิวภูเขาด้วยดิ
มาดูตรงนี้
เฮ้ยมันจะครบขนาดนั้นเลยเหรอ
เบอร์โอ
เอ้ย
มีทั้งชุมชนไฟฟ้าป่าปลาภูเขา
เอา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 
อ่ะถนนลาดยาง
ราคายังไงอะ
ผมไปดูบอกสุดท้ายก็ได้มั้ง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาว่าไป
เออเดี๋ยวก็บอกตอนนี้แล้วก็ลืม
อ่าไปไปไปดูที่ก่อนดีกว่า
หนึ่งจุดสองเก้า
หนึ่งจุดสองเก้ากี่ไร่
เออ สามไร่
สามไร่
สามไร่เสร็จอีกนิดๆเออ
เอาก็อยู่ในงบก็สองล้านดิ เอาที่อื่นรถมาอีกแล้วดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น่ะเห็นไหมปาล์มพ่วงด้วย
ทำไมมันมีแต่รถพ่วงอ่ะ
มันมีโลโรงโม่หินไกลไปเนี่ยเขาเอาไปทำถนนตรงนู้นไง
อ๋อ เฮ้ยที่หนึ่งทำไมเขาหลบไปเลนนู้นล่ะรถอ่ะ เยอะยังไงอ่ะ เขาหลบที่หนึ่งใช่ไหม
ก็บอกว่าทับที่หนึ่งเหมือนทับขี้ก้อนหนึ่งว่างั้น
อ๋อ หลบเดี๋ยวล้อเปิด
เออ
อ๋อ เอาไปไปเข้าเรื่องเลยที่หนึ่งยังไง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยประปาเนี่ยประปา
ปลามี
อ่ะเราก็ไม่ยากเราก็ปิดวาล์วตรงนี้ซะ
อ่าแล้วเราก็กลับบ้าน
อ่ะ เออแล้วบ้านนู้นเขาก็จะด่าเรา
อ่าไปแล้วเราก็ไม่ได้ยิน
เออ
นะ <laughs> เขาหาแต่ละเรื่องนะที่หนึ่งเนาะ
เออ ด้านติดถนนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเรื่องใหม่เอาเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยเดี๋ยวผมจะได้ไปเล่าให้เขาฟัง
อ่ะนี่นี่ สามไร่เศษๆนี้นะ
มันเริ่มจากตรงไหน
ธงนี้เลย
ตรงนี้ถึงไหน
อ่ะ ปื๊ดไปทางโน้น
ไอเสาไฟต้นนู้นที่มีธงไกลๆนู่นน่ะ
อ่าร้อย
ติดถนนกี่เมตรเนี่ยถึง
ร้อยเมตร
โอ้โห
อ่ะ
นานาธงอันนู้นเลยนะ
อ่า
ร้อยเมตร
ประมาณร้อยเมตร
อ่าแล้วลึกเข้าไปนะที่อยู่ตรงไหน
ลึกด้านนี้จะอยู่ที่ประมาณสักเจ็ดสิบเมตร
ตรงไหนอะนะ
เนี่ยเนี่ย
อ๋อไอ้ด้านหลังนั่นนะที่ธงปิวสวายสวายนู่นนะนะ
เห็นไหม เออ เออแต่ด้านท้ายจะอยู่ประมาณสักห้าสิบเมตรจะแคบกว่าหน่อย
อ๋อด้านหลังแคบกว่า
เหมือนสี่เหลี่ยมคางหมู
เน่นไม้ก็ถึง
อ่า
เฮ้ยงี้เปิดร้านค้าได้เลยดิ
นี่ไงนี่ทีแรกอะเจ้า คุณป้าแกน่ะจะปลูกเองไง
อ่า
จะปลูกร้านเอ่อเป็นร้านเกี่ยวกับขายปุ๋ยขายเกษตร
ป้าอะไรอะชื่อป้าอะไร
ป้าป้าชอบ
ป้าชอบ
เออ
อ๋อป้าชอบโอ้ยอย่างนี้ลุงพลมาซื้อก็โอเคเลยดิ
อ่า
ช่วยกันเลยแบบไงอะเอาจากที่คนหนึ่งที่กำลังเขาทำไมเขาต้องขายที่หนึ่ง
เขาเขา ก็พอจะเตรียมลงทุนค้าขายเนี่ยมันมีเหตุ
มีเหตุก็เลยขายอ้าวเดี๋ยวผมไปบอกลุงพลต่อให้มันมาซื้อ
เออ ใช่ เออสงสารป้าชอบกันด้วย
อ่าเอ้ตรงนี่ผมสงสัยอยู่เรื่องนี่
อืม
ทำไมธงมันอยู่ตรงนั้นล่ะ
เขากันถนนไปไง
มันไม่ติดถนนล่ะ
กันถนน
เอาแล้วใครเข้าไปที่ใครเขาตรงเนี้ย
เอาที่หลวงที่ที่ที่หลวงเขา
ไม่มีใครเป็นเจ้าของ
ไม่มี
แสดงว่าเขตถนนเนี่ยมันกว้างต่อไปเนี่ยสมมตินะเป็นสี่เลนก็ไม่เดือดร้อนเรา
อ่า ไม่เดือดร้อน
อ๋อ ไหนที่ถึงว่าจะตรงไหนที่เขาถมแล้วอะ
นี่ไงนี่แต่ผมยังไม่กระถุงว่างบไม่พอเลยเพราะว่ามันมีเหตุที่ในครอบครัวเขาแหละ
หมดนี่เลยนะ
อ่า
เอาอย่างนี้ให้ลุงพลเนี่ยขายขายร้านค้าอะไรตรงนี้ได้เลย
อ่า
อ๋อตรงนี้ได้เลย
แล้วแต่แล้วแต่มันจะเกี่ยวกับงานปั้นงานอะไรมันก็ได้
ก็ได้หมด
อ่ามันชอบงานปั้นงานงานศิลป์นะ
ก็ โจทย์ก็ตรงดิไฟฟ้ามี
อ่า มี
ประปามี
มี
ติดถนนเนี่ยหน้ากว้างเท่าไหร่นะ
ประมาณร้อยเมตร
ร้อยเมตรโอ้รถก็มีผ่านเยอะนี่
อ่า แต่มันเป็นข้อเสียคือมันไม่รู้จะเสียเปล่ามันเป็นโฉนดคุดเขียว
คุดเขียวเฮ้ยไม่เป็นไรไปทำเป็นคุดแดงได้
เออ อ๋อเออ
มันอ่าคุดเขียวมันนอซอสามก็ไก่ไปแก้เป็นคุดแดงได้เมื่อกี้ที่อึงบอกกี่ไร่นะ
อ่า อ่าเพราะ สามไร่เศษไปนิดนึง
เท่าไหร่
สามไร่เศษกับสิบตารางวามั้ง
อ๋อประมาณนั้น
เออ
หนึ่งล้านเท่าไหร่นะ
หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น
ล้านสองแสนเก้าหมื่นเขาจะลดได้ไหมเนี่ยเผื่อเผื่อไปบอกลุงพลให้
เออ ถ้าจะให้เขาลดนี่ตอนนี้เขาลดลงมาแล้วนะแต่นี้ว่า ให้มาดูก่อนดีกว่า
ให้มาดูก่อน
เออทีแรกมันหนึ่งสามเก้า
เขาลดลงมาแล้วอ๋ออ่าเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังไปเล่าให้ฟัง
เออ อ่ะเฮ้เน่เน่เน่
เอามีภูเขาอีก
นี่ไงที่จะบอก
อ๋ออย่างที่เขาต้องการเลยดิ
นี่
มีภูเขาด้วยอยู่ในชุมชนด้วย
อ่า ใช่แต่ถ้าลุงพลก็จะทำเกษตร ผมว่ามันต้องเจาะบ่อบาดาลนะ
ผมก็ไม่รู้เขาจะทำอะไรเขาบอกว่าข้างหน้าเนี่ยเขาจะไว้ขายของบ้าน
เขาจะขายของอ๋อได้เลย
ข้างหลังปลูกบ้าน
อ่า
แล้วทำสวนหย่อมเล็กๆนะได้ไหมเนี่ย
นั่นไง สวนหย่อมมันก็ต้องเจาะบ่อบาดาลหรือไม่ก็ต้องใช้น้ำประปาแต่ว่ามันจะใช้น้ำประปามันจะเปลืองหน่อยไง
พาไปเดินดูหน่อยได้พื้นที่
ได้
ไปไปตรงถนนก็ได้ไหมถึงผมอยากไปมุมนู้นดิ
ได้
ผมยังมองไม่เห็นเลย
อ่า
อุ้ยมันต่ำกว่าถนนเยอะไหมเนี่ย
ตรงเนี้ยเท่าเกือบเท่าถนนนะตรงนู้นประมาณสักเจ็ดสิบเซน
เจ็ดสิบเซน
อ่า
เอาอย่างนี้เขาบอกว่างบเขามีอยู่สองล้านเนี่ยอันนี้ประมาณล้านสามแล้วกัน
อ่า
เหลืออีกเจ็ดแสนก็ปลูกบ้านได้เลย
ปลูกบ้านได้
ทำร้านค้าได้เลย
อ่า
โอ้อย่างนี้ก็พอดีตรงโจทย์เขาเลย
อ่า
อ่าอย่างนี้ผมจะได้คาบข่าวไปบอกเขาได้
อ่าเอาข่าวสารไปบอกเขาไม่ต้องคาบข่าวแล้ว
เอาเอาข้าวเอาข่าวสารไปบอกเขาได้
เออ เป็นไง
นี่ถึงทำไมคนขับรถสิบล้อเขาสยะยิ้มยังไงแปลกๆอ่ะ
เป็นไง <laughs> วันนั้นมากับไอ้น้องยศ
ว่าไง
ไอ้หลานยศพวกจักแป๊ดแป๊ดแป๊ดเลยอะ
คือเขาเขาบีบเพราะอะไร
นึกว่าศาลพระภูมิหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เออ
อ๋อ มันขนาดนั้นเลย ผูกผ้าสามสีมาดิวันนั้น
ใช่
อินเทอร์เน็ตมีไหมเราลืมถามเลย
อ่ามีสิ
มีด้วยโอ้ยก็ครบเลยดิ
อ่า ใช่
โอ้วิวนี้สวยนะที่อึ่ง
นะ
เฮ้ยเหมือนตอนที่ที่อึ่งไปดูข้าวโพดเมื่อกี้ตอนแรกดิ
คล้ายๆกัน
ที่อึ่งไปดูมาอยู่ตรงนู้น
อ่าแต่เขาคนละลูกกัน
อ่าแต่อันนี้มันมาอยู่ตรงนี้
อ่า
ทิศทางอะไรดีไหมเนี่ย
อันนี้ทิศเหนือเนี่ยทิศเหนือจะไปอย่างนี้
หันหน้าออกถนนก็ทิศเหนือแล้วกัน
อ่า
อ่าไปขอดูมุมนู้นหน่อยที่อึ่ง
ได้
อยู่อยู่ที่อะไรนะอำเภออะไรนะ
อำเภออู่ทอง
อำเภออู่ทองจังหวัดอะไรนะ
อ่า สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี จะได้ไปเล่าถูก
อ่า
โหแล้วผมจะจำหมดไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจดไปเลย
เดี๋ยวจดไปนะ
อ่าถ้าไม่งั้นก็ดูนี่ให้เขาเปิดเข้าไปดูช่องบอยเศรษฐีนาคราชอ่ะ
อ๋อมาชมได้เลย
อ่า
โอ้ดีดีดีเราจะได้ไม่ต้องเดี๋ยวผมจำผิดจำถูก
อ่านั่นแหละ
สามไร่ไปบอกแปดไร่อย่างเงี้ย
<laughs>
มันดิ้งมั่วๆอยู่ช่วงนี้ผม
ให้ก็ดูช่องนั้นได้เลย
ดูได้เลยอยากดูอะไรก็ไปดูช่องอะไรนะ
ดูได้เลย ช่องบอยเศรษฐีนาคราช
อ่าไปดูเอาไปดูได้เลย
วาไรตี้ที่ดินอะไรเข้านั่นมันเนี่ย
อ่าไปดูเอาแล้วกัน
เออ
เอออย่างนี้ผมก็กลับบ้านได้สบายละ
อ่า
งานผมสำเร็จละ
เคยเข้าไปดูได้ไอ้ทิศอื่นอะไรก็มันมันไม่ค่อยมีสาระนะแต่มันก็ฮาดีนะ
ทิศอึ่งเนี่ยนะ
อ่า
มันอยู่เป็นพระเอกอยู่ช่องนี้เลยอะ
อ่าประมาณนั้นเนี่ย
ตัวตัวตัวเด่นเลยใช่ไหมโอ้เดี๋ยวผมเฮ้ยมีเห็นคนพูดหลายคนแล้ว
ตัวเด่นเลย อ่า
คนเขาถามผมเอ้ยรู้จักทิศอึ่งไหมทิศอึ่งไหม
อ่า
เนี่ยโอ้โหเขาตามตัวกันอยู่นี่
นั่นแหละ ให้เขาเปิดดูช่องนั้นเนี่ย
ไปดูได้เลยอ่าอยากเจอก็ไปดูได้เลย
อ่า ใช่
นี่
แน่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 ถึงตรงนี้เลย เป็นไงเป็นไง
ทิศอึ่ง
เนี่ย
ลุงแกมองทิศอึ่งอะดิ เมื่อกี้เขาเขามองปุ๊บเนี่ยเขาจับไม้สามอะไรไม้หน้าสามทำไมอะ
<laughs> แล้วยังหันมามองอีก หน้าสาม <laughs> ขยับมันของมันจะตก
อ๋อผมใจหายแวบเลยอะ
เออ <laughs> เนี่ยเนี่ย
อ๋อตรงธงตรงนี้
นะ เออเขากั้นถนนลงไป
มันก็เหมือนด้านนู้นที่เราดูกันคือ
ใช่
โอ้ยที่อื่นมันไกลนี่นะ
ก็ร้อยเมตรอะเอา
เดี๋ยวดูดิ
เออ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งดิ
เห็นไหม
โอ้โหมันไกลดิ
ใช่
เห็นเหมือนใกล้ๆแต่ไม่ไม่ไม่ธรรมดานะเนี่ยเนี่ยโอ้โห
อ่าเดินก็เหนื่อยแล้ว
ที่อื่นแล้วถ้าลุงพลเนี่ยเขาซื้อปุ๊บตรงนู้นเขาจะปลูกบ้าน
อ่า
แล้วเขาทำงานปั้นเขาใช่ไหม
อ่างานปั้น
อ่า แล้วแล้วตรงไหนที่เขาจะปลูกบ้านอ่าอะไรอะอนุร้านค้าพูดผิด
ร้านค้า
อนุบ้าน
อ่า
บ้านในข้างหลังเลยใช่ไหม
บ้านข้างหลังเลยงานปั้นเอาไว้ข้างหน้าเผื่อใครไปจะได้เห็นไง
ขายของได้ด้วยเฮ้ยที่อื่นภูเขามันเยอะดิ
อ่า เยอะเยอะอยากจะปลูกขึ้นมาบนถนนไอ้งานปั้นอ่ะ
ไม่ต้องนะเดี๋ยวมารถชนเอาอ่าให้เอาไว้ข้างในได้
อ่า อ่า ใช่
โอ้โหสวยที่อื่นสวยสวย
นั่นเห็นไหม
ไปดูข้างในสักนิดได้ไหมที่อื่น
ได้ลงนี้เลยนี่
ไอ้ไอ้ต้นไม้นี่ใหญ่ๆนี่อยู่ในที่เราไหมสองต้น
ขอบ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 
ขอบขอบเขต
อ่า
อ่าอยู่ข้างเขต
อ่า
อ่าอยู่ขอบขอบพอดี
เพราะสมัยก่อนนะเขาจะปลูกไม้เป็นไอ้ขอบเขตไง
อ๋อแล้วคนแถวนี้เขาทำมาหากินอะไรกันล่ะ
เนี่ยมีปลูกอ้อยแต่อ้อยเขาก็เป็นอ้อยแบบ ไม่ได้เผานะตัดสด
อ๋อเผาไม่ได้ในชุมชน
อ่าแล้วก็ข้าวโพดด้านหลังก็ทำข้าวโพดนะแต่ตอนนี้มันเขาไถพลิกหน้าดินอยู่
อ๋อเอาไปเดินดูสักนิดนึงที่นึง
ได้
ดีแล้วเผาไม่ได้เพราะว่าเห็นเมียแกเนี่ยเป็นโรคหอบหืด
อ๋อ
เผามาอยู่ปลูกบ้านเดี๋ยวก็มีปัญหา
เออ
ระบบทางเดินหายใจใช่ไหม
อ่า
ดีแล้วดีแล้วโอ้โหอย่างนี้ผมแปลงนี้ผมก็เชียร์ให้แกเลย
อ่า
เอาอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติลุงพลช้าเนี่ยมีใครจะมาดูนี่ได้ไหมเนี่ย
เอ๊ะเมื่อคืนลุงตู่ ลุงตู่
ไปไปแล้วที่
คุยกับผมอยู่นะ
ตูไหนกันเนี่ย
ตู่ลูก ป้าผสมอะไรเนี่ย
อ๋อ เห็นชื่อขึ้นนี่มานี่ปุ๊บสันหลังผมแวบเลย
ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ทำไมเขาจะทำไม
เขาก็อยากจะได้ที่สักสามไร่เนี่ย
กระทะลุมนช้าคนอื่นมาก็เอาไปก่อนแล้วกัน
อ่า
ก็เดี๋ยวผมจะรีบไปบอกให้เนาะ
อ่า
อ่าถ้าถ้าเกิด
ถ้างั้นก็
แกไวก็ให้แกมาดู
ส่งข่าวกันแล้วกัน
อ่าเดี๋ยวส่งข่าว
จะได้บอกลุงตู่กันถูก
ใครไวก็เอาไปก่อนแล้วกัน
อ่า
ก็ลองดูถ้าสนใจยังไงเดี๋ยว มันมันให้ติดต่อมาดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวให้เบอร์ในนี้ไว้แล้วกัน
ใช่ อ่า
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะไปบอกลุงพลทิศอึ่งก็ไปบอกลุงตู่แล้วกันใครไวก็คนนั้นแล้วกัน
อ่า อ่า
แต่ข้างในมันสวยที่หนึ่ง
สวย เห็นไหมดูลงมาดูแล้ว โล่งดีจังนะ
มันโปร่งโล่งสบายตาเนาะไปที่ไหนที่มันสบายตาสบายหูมันก็สบายใจอะเนาะ
นั่นแหละ อ่า
มีรถมาอีกแล้วที่หนึ่ง
เห็นไหมรถเยอะไหม
เยอะเยอะเยอะนี่เรามาตอนเที่ยงเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าเช้านี่รถคงวิ่งกันแบบขวักไขว่
อ่า
เต็มไปหมดเลยนะนี่นี่รถวิ่งเต็มเลยนี่รถอะไรน้ำน้ำแข็งเหรอ
รถส่งน้ำแข็ง
อ๋อ
อ่า
หน้ามันกว้างดีจังเลย โอ้ยอยากได้ที่ที่อึง
อยากได้ก็มาดูกันก่อน
ผมก็อยากได้นะเนี่ย
อ่านั่นไงจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะแจ้งกันแล้วเห็นไหม
เนี่ยมัน พอตอนแรกดูมันเหมือนไม่มีอะไรนะ
อ่า
พอเดินไปไปมาเรื่อยๆที่มันมีมันมันมีเสน่ห์ของมันนะ
เออ เราสามารถวางแปลนได้เลยปลูกที่ร้านค้าปลูกบ้านทำงานทำเกษตรของเราได้หมด
อ่าข้างหน้านี่เหมือนที่งอกที่งอกหมายความว่าที่ที่หลวงเนี่ยเขายังไม่ได้ทำอะไรเนี่ยเกือบไร่เลยมั้งเนี่ย
ได้จะได้ <laughs> เออ
ถึงนี่มันยาวนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ดูพื้นที่มันไม่ใช่สามไร่แล้วมันจะสี่ไร่อยู่แล้วเนี่ย
ใช่
เสาเสาไฟนี่ขวางไหม
ไม่ขวางอะ
โอ้โหถ้าลุงพลแกเกิดเมาขึ้นมาแล้วไปทุบเสาไฟเขาทิ้งล่ะ
โอ้โหทางลงเยอะแยะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ขวางใช่ไหมเออลุงแกก็ยิ่งแปลกๆอยู่ด้วย
เออ เออ เดี๋ยวให้แกไปเปลี่ยนชื่อเลยดีกว่ามันจะไปไอ้นั่นน่ะ
ไม่ดีเหรอ
เออ
ชื่ออะไรอ่ะ
เออเดี๋ยวให้คอล้อสรุปก่อนว่าก็ให้พระตั้งให้ที่
อ๋อเดี๋ยวให้พระตั้งให้เออก่อนนึกว่าที่อื่นจะตั้งให้ด้วย
เออ ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวไม่ไม่เดี๋ยวมันผิดหลักใช่ไหม
ใช่
ยิ่งเดี๋ยว <laughs> ไปหนักกว่าเก่าอีก
เออให้พระดูให้ว่าตั้งชื่ออะไรดีเงี้ยมันจะได้
อ่า
อ่า
ก็เดี๋ยวผมกลับไปเดี๋ยวผมลองไปคุยกับแกดูแล้วกันเดี๋ยวผมพาแกมาดูเนาะ
อ่า
เดี๋ยวถ้าเกิดแกจะมาเนี่ยผมจะแจ้งล่วงหน้าที่หนึ่งวันหนึ่ง
ได้ วันหนึ่งก็ได้
อ่าวันหนึ่งแล้วเดี๋ยวที่อื่นก็พามาดูให้หน่อยแล้วกัน
อ่า ใช่เพราะผมได้บอก บ้านใกล้เรือนเคียงมา
อ๋อ
อ่า
แล้วป้าชอบตอนนี้ก็อยู่ไหนอะ
แก ไปอยู่กับลูกแกนะ
ไม่ได้อยู่นี่แล้ว
เออ
อ๋อ
แล้วก็ก็ป่วยอ่อนๆแอดแอดอ่ะ
อ่าอ่าเขาถึงขายอะเนาะเขาถมแล้วผมก็ตอนแรกเอ้ยถมแล้วทำไมไม่อยู่ไง
เออ นั่นแหละเตรียมแผนไว้แล้ว
เงินไม่พอด้วย
ถมไปได้หน่อยนึงบอกโอ้โหไม่ไหวแล้วร่างกายก็ไม่ไหวแล้วก็ลูกก็ให้ไปอยู่ด้วย
เงินก็ไม่พออะไรไม่พอเนาะ
เออ
ก็ต้องขายอะเนาะก็น่าสงสารแกนะ
นั่นแหละ อ่า
โอ้มันก็ลึกเหมือนกันนะที่อื่นนะ
อ๋อ ทางนี้จะอยู่ที่ประมาณร้อยร้อยร้อยหนึ่งเหมือนกันเนี่ย มันจะเฉียงหน่อยไง
เนี่ยนะ
อ่า
โอ
ทางโน้นประมาณสักเจ็ด้สิบแปดสิบเมตรได้
หน้ากว้างหลังแคบนะ
อ่า
บางคนเขาก็ชอบบางคนเขาก็ไม่ชอบแนวเนี้ยนะ
ใช่
บางคนก็บอกเขาอยากได้หน้าแคบหลังกว้างเหมือนถุงเงินถุงทองให้หน้ามันแคบไว้ก่อนตูดมันให้มันบานๆไว้
อ่า อ่ะ
บางคนก็บอกให้ชอบหน้าบานๆหลังแคบๆก็อยู่ที่คนชอบ
อ่ะ ผมว่าหน้ามันบานมันดีกว่านะเพราะว่า
มันอยู่
มันมาเข้ามาหมดเลยไงเงินทองเออ
มันอยู่ที่คนอยู่ที่คนมองอ่ะ
เออ
อยู่ที่คนมองคนเขาชอบยังไงเขาก็ชอบ อย่างที่อื่นเงี้ยคนไม่ชอบไงก็ไม่ชอบ
อ่า
เห็นไหมมันมันคับบังคับกันไม่ได้แต่ถ้าคนเขาชอบเงี้ยที่อื่นแค่กระพริบตาครั้งเดียว
อ่ะ
อ่าตามกันเป็นฝูงเลย
ตามเป็นฝูงเลย
อ่าหลายตัวเลย
ไม่ใช่หมาเออ
ไม่ใช่ใช่ไหม ที่พูดผมหมายถึงแพะ
อ๋อ
ที่อื่นนี่เขาเป็นขวัญใจสรรพสัตว์นะ
<laughs> นี่ไงนี่
อ๋อถึงตรงนี้
นี่ นี่
มีหลักด้วยเหรอ
มีหลักเขตด้วย
อะไรอะนะ
อ่า
อะไรอะไร
วันนี้ก็ใกล้เลขจะออกแล้วนะวันนี้
ไม่พูดไม่พูดที่อย่าไปพูด
อ่า
อะไรสามเจ็ดอะไรอย่าไปพูด
สามเจ็ดแปดเก้าอะไรเนี่ย
อย่าไปพูดอย่าไปพูดเดี๋ยวหาว่าเราใบ้เบ้ยเลยอย่าไปพูด
อืม ไม่ใช่
ไปไปไปนี่คือ
ให้ให้รู้ว่าตรงนี้หลักเขตเบอร์นี้นะ
อ่าแค่นั้นเอง
อ่าใช่
แล้วอันนี้ก็คือตรงขึ้นไปถนนใช่ไหม
ใช่ตรงไปถนนประมาณร้อยเมตรได้
ดิ่งเลย อ่าแล้วอันนี้ก็ไปถึงตรงนู้น
อ่าแต่นู้นประมาณสักเจ็ดสิบด้านนี้ประมาณห้าสิบเมตรด้านท้ายเนี่ย
อืม เฮ้ยที่ถึงดินดินมันดีนะ
ดินดีดิเห็นไหมเขาไถพริกไถไถเขาเรียกอะไรไถตากดินไว้เห็นไหม
ไถ ดะไถพวนไถอะไรก็ว่ากันไปนะเรา
อ่าเม็ดข้าวโพดขึ้นแล้วนะ
ไถแปรเราเรียกไม่ถูก
พอโดนฝนไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเม็ดขึ้นแตกแตกหน่อแตก
เอาทำไมของเราเขียวล่ะ
ของเราเนี่ยไม่มีการปรับปรุงเลยไงเพราะว่าเออเดิมๆ
คือเดิมๆหญ้ามันก็ขึ้น
อ่า
ตอนนี้เขาไถเตรียมปลูก เขาปลูกอะไรข้าวโพดเหรอ
ข้าวโพด
อ๋อเฮ้ยแต่ผมยังมองว่าภูเขามันเยอะนะที่
อ่าเนี่ยยิงมาตรงนี้ยิ่งเห็นเลยเนี่ย
ยิ่งตรงนี้นะถ้าลุงพลแกปลูกบ้านสองชั้นนะผมว่าลมโชยเลยอะ
อ่า โอ้โห นั่นน่ะเนี่ยเด่นเลย
ดูดูภาพพวกหัวที่อึ่งดิ
อ่า
ฮะ
เนี่ย
เห็นป่ะเห็นป่ะอ่าลมมันปิวลมมันปิวสวัยเลย
อ่าอ่า
อ่ะก็ลองดูเดี๋ยวผมจะรีบไปบอกให้แล้วกัน
อ่า
บ้านใกล้เรือนเคียงก็เยอะเนาะ
เยอะเยอะ
โจรมีมั้ยเนี่ย
โอ้โหที่ไหนมันก็มีทั้งนั้นแหละโจรน่ะ
มีหมดนะ
เออ
อ่าบางทีเราอย่าไปอะไรมากบางทีโจรเนี่ยอาจจะยืนอยู่หน้ากล้องเราก็ได้อย่างเงี้ย
อ่า
อ่าเราก็อย่าไปอะไรมาก
ใช่
บางทีคนใกล้ตัวเราก็โจร
อ่า
ก็พูดกันอย่างนี้แหละอย่าไปไว้ใจใครมาก
อ่า
ยิ่งใกล้ตัวก็ยิ่งน่ากลัว
น่ากลัวกว่า
อ่า ไปผมทิ้งระเบิดให้ละ
<laughs> เหมือนจะยังไงก็ไม่รู้เนี่ย
พูดเหมือนดูดีนะ
เออ แล้วก็เคิมไปตามไปเหมือนกันเนี่ย
อ่า
ไหนๆได้มองมองดูตัวเองโอ้โห เรานี่หว่า
เข้าตัวเลยใช่ไหม
เออ
ไม่ที่อื่นกลับตัวแล้ว
เออ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กลับตัวยังไม่กลับใจนะ
อ่าพร้อมที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้เสมอ
<laughs> เนี่ย เห็นไหมดิน
อ๋อมาถึงตรงนี้เลย
ปลูกอะไรก็ได้นะดินเนี่ยแต่ ละแวกนี้เขาไม่ค่อยปลูกข้าวเพราะระบบน้ำ อ่าคลองชลประทานมันไม่มีตรงเนี้ย
ต้องรอน้ำฝน
อ่า
อ่าอย่างนี้เราไปเจาะบ่อบาดาลก็ได้
ได้
ลึกไหมเนี่ยที่อื่นตรงเนี้ย
เจาะบ่อบาดาลประมาณสัก เอาเอาดีๆเลยนะแปดสิบเมตรเนี่ยโอเคเลยเออ
แปดสิบเมตรเดี๋ยวผมไปบอกลุงแกให้แสนกว่าบาทมั้งเนาะค่าเจาะ
อืม ประมาณนั้น
อ่าเพราะมันต้องมี submerse ปั๊มมีไฟฟงไฟฟ้าอะไรเข้าอีกอะเนาะ
ใช่ นะใช่
นี่ถึงตรงนี้
หลักเขตนี้
นู่นก็มีบ้านคนเยอะเลย
อ่า
แล้วก็เลาะรั้วเขาออกไป นะไปเราไปส่งท่านผู้ชมตรงนู้นกันเดี๋ยวเสร็จแล้วผมจะได้รีบกลับไปบอกแก
อ่า ใช่
แกจะได้เร่งมาไง
อ่าเย็นนี้แกได้ได้รู้ข่าวก็ได้เออโอเค
อ่าว่าจะเอายังไงจะดูไม่ดูจะชอบไม่ชอบ
เออ ใช่
ถ้าเขาไม่ชอบก็ให้ให้เขาไปดูที่อื่นก่อน
อ่า
มันเป็นเงินเขาอะเนาะ
ใช่
ให้เขาไปเลือกให้พอใจก่อนถ้าเขาชอบที่อื่นให้เขาซื้อที่อื่นเลยนะ
อ่า
แต่ถ้าเขาไม่ชอบให้เขามาที่นี่นะ
ครับ
มาที่นี่ปุ๊บก็ลองมาดูเอา
รอรอ รอแต่ว่าไม่ได้รอนานอะไรมากมายก็เดี๋ยวถ้าสรุปได้ไงเออไปบอกกับ ลุงตู่แก
อ่าถ้าลุงพลไม่เอาก็เดี๋ยวให้ลุงตู่แกมาซื้อไป
เออ พอผสมผสมแกก็ชอบนะ
เนี่ยนะ
เออ
ทำไมไม่เอา
ก็เดี๋ยวก็คุยกับลุงตู่แกอีก
เอา
ผสมกับลุงตู่เขาอยู่บ้านเดียวกันไง
รอ
เออ
อ๋อเขากำลังคุยกันอยู่
เออ
อ๋อผมก็งงอะไรยังไง
นั่นแหละก็ถ้างั้นก็เดี๋ยวเขาคุยสรุปถ้าลุงพลไม่เอาก็บอกเขาเลยปุ๊บ
อ่าเดี๋ยวรอดูรอดูรอดูห
อ่า
รือหรือใครชมเราอยู่เนี่ยเรามาเนี่ยใครอยากจะมาชมก่อนก็แล้วแต่เขาแล้วกัน
อ่า
อ่าแล้วแต่มาตัดสินใจลองมาดูเอา
อ่า
ผมก็มีหน้าที่เนี่ยนำพาอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
ที่อื่นก็มีหน้าที่ให้ข้อมูล
อ่า
อ่า
แต่จะมาบอกล่วงหน้าสักหน่อยเด้อ
บอกหน้าวันหนึ่งเนาะ
อ่าเพราะว่าบางทีก็ไปอยู่ตามสวนตามไร่อย่างเงี้ยอาจจะ
อ่าอย่างนี้นัดชมเนี่ยพรุ่งนี้เที่ยงคืนได้ไหม
ไม่เคยได้อยู่บ้าน โอ้จะมาทำไมอะเที่ยงคืนนอนเถอะ
อ๋อเอามาไม่ได้ใช่ไหม
เออเอาสักแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเงี้ย
อ๋อผมก็นึกว่าเที่ยงคืนตีหนึ่งนี่ดูได้หมด
อ่า
เข้าใจอย่างนั้นมาตลอดเลยเนี่ย
นั่นแหละ
นึกว่าเหมือนกับเซเว่น
โอ้ไม่ได้เปิดยี่สิบสี่ไม่ได้เปิดอย่างนั้น
ดูยี่สิบสี่ชั่วโมง อ๋อให้ที่อื่นได้นอนบ้าง
เออ
ที่อย่างนี้ปกติยืนหลับหรือนอนหลับ
ห้อยหัวหลับไม่ใช่ค้างคาวนะเออ
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม นอนใช่ไหม
เออนอนสิคน
อ๋อ อันนี้เผื่อมี เอฟ ซี ถามเข้ามา เอฟ ซี เดี๋ยวนี้ถามอะไรนี่ผมก็งงๆ
เออ
ที่อื่นนี่หายใจได้ไหม หายใจทางไหน ปกติเขานอนเขายืนนอนหรือนอนในบนบกหรือบนในน้ำ
คน คนไม่ใช่ฮิปโป
เออผมก็ผมก็งงก่อนตอนนั้นว่าจะไลน์ถามที่อื่นหน่อยว่าที่อื่น
เออ
เอฟ ซี ถามว่านอนห้อยหัวหรือเปล่า
อ่า
เนี่ยเออผมลืมเลยวันนั้นว่าจะถามอยู่
อ่า
อยากดูเขาถามผมดิ
เออ
บางทีก็เอ๊ะที่อื่นเป็นม้าหรือเปล่า
อ่า
เนี่ยเห็นเห็นดีเห็นใส่ขากางเกงอย่างนี้
อ่าอ่าเนี่ย
เนี่ยเห็นไหม อันนี้กางเกงอะไร
เออ เก่งกับม้าเนี่ย
ขาม้าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เออ
เนี่ยผมก็ตอบไม่ถูกผมก็ว่าเออมันน่าจะใช่แล้วมั้งครึ่งลูกครึ่งมั้งเห็นใส่กางเกงขาม้ามา
เออ อ่า
อ่าก็งงไปหมดเลย
ใช่ ถามอะไรเนี่ยถามให้คิดก่อนที่คิดก่อนมาถามเนี่ย
อ่าอ่าต้องเอาแบบ
เออ
ไต่ตองนิดนึง
อ่า
อ่าที่หนึ่งเนี่ยหล่อตั้งแต่กำเนิดหรือโตมาแล้วก็มาหล่อเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วผมจะตอบยังไงอะ
อ่ะ มัน เออ
เนี่ย
มันตอบยากไง
อ่าเพราะบางคำบางคำถามนี่ผมก็ขออนุญาตไม่ตอบเนาะ
เอา อ่า
บางทีมันตัดสินใจยาก
ผ่านผ่านไปมั่งก็ได้หรอก
อ่ะไปที่อื่นเดี๋ยวผมจะไปที่อื่นต่อแล้วจะรีบไปหาลุงพลด้วย
<laughs> ได้
เล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งกี่กี่ไร่
อ่ะ สามไร่
การลืมการลืม
คุดเขียว
คุดเขียวสามไร่
อ่า
เท่าไหร่นะ
หนึ่งจุดสองเก้าล้าน
อ่าอยู่ที่อำเภออะไรอ่ะ
อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
อ่า
มาดูกันก่อนมาดูกันก่อน
ก็ลองดูลองดู
อ่า
ที่อื่นก็ใครชอบก็มาหาที่อื่นส่วนผมก็จะคาบข่าวไปบอกลุงพลอย่างเดียวเลย
อ่า อ่าได้
อ่าก็ลองดูเอา
ครับผม
ไปส่งบนถนนดีกว่าที่อื่น
นะ
มันเล้าใจกว่าบนถนน
<laughs> ที่มันเร้าใจเพราะอะไร
รถรถพ่วงนี่มันกี่ล้ออ่ะ
โห มันมีถึงสิบแปดล้อมั้ง
สิบแปดล้อเลยใช่ไหม
อ่า
ทิศอึ่งนี่ถ้าเกิดล้มไปทีนึงรถทับนี่ โห
ไม่ต้องสืบอะ
<laughs> ไม่ต้องสืบเลยใช่ไหมหาไม่เจอ
เออ เออแม่
เดี๋ยวผมไปส่งทางนู้นอ่าแปลงนี้ใครชอบทำยังไงที่อึ่ง
ใครชอบ กดเลขสามมา
สามสามสามทำไมถึงสามอีกอะ
อ่า อ่ะสามสามไร่ไง
สามอ๋อไม่ใช่เมียสามคนนะ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่สามไร่สามไร่
<laughs> สามไร่
อ่าใครชอบก็ก็กดเข้ามาแล้วกัน
อ่า
มีอะไรอวยพรไหมที่อึ่ง
ก็มีนะครับตอนนี้โอ้โหฝนฟ้าเนี่ยลงมาอีกแล้ว
เนี่ยฝนดูบนถนนนะดูบนถนน
อ่าก็
เห็นไหมนะ
ช่วงฝนตกก็จะออกไปตากฝนนะครับระวังจะเปียก
อ่าแม่มันก็เปียกอยู่แล้ว
<laughs> เออ
รักษาสุขภาพกันแล้วกัน
อ่า
อ่ะไปที่อื่นไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเนาะ
รถมาแล้วอ่าเดี๋ยวไปก่อนแล้วครับ
อ่ะไปแล้วไปแล้ว
ไปรถคันนี้เนี่ยไปลงปากทาง
จะอยู่ใต้ท้องรถเลยใช่ไหมเนี่ย
อ่าแต่ก่อนรถไปลงปากทาง
อ่ะไปแล้วสวัสดีครับ
ครับผม